สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาชมน้องไก่นะครับผมจะเป็นสายพันธุ์ไก่ไข่นะครับที่สวยงามนะครับ นั่นก็คือสายพันธุ์ตระกูลไลท์ซักเช็คนะครับผมก็จะมีสองสายนะครับไลท์ซักเช็คกับโคโรเนชั่นนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นผลงานของน้องไก่นะครับผม นี่ ตัวเป็นสร้อยคอสีเทานะครับเขาเรียกว่า Coronation Sussex นะครับ นี่นอนคอนสบายเลย นี่ครับนี่น้องไก่ก็อายกล้องนิดนึงนะครับผมแล้วก็ก็จะมีอีกพันหนึ่งนะครับเห็นสร้อยคอสีดำนะครับเขาเรียกว่าไลท์ชักเช็คนะครับผม อันนี้ก็พร้อมให้กับ คนที่สนใจแล้วนะครับ ยังไงครับน่ารักมากเลยเราก็จะเลี้ยงอยู่ในสุ่มไก่นะครับโดยรอย รองวัสดุรองพื้นก็คือแกลบนั่นเอง นะครับ ยังไงครับเลี้ยงง่ายโตไวเลยนะครับผมวันนี้ก็จะให้มาชมพัฒนาการของน้องไก่ด้วยนะครับมาดูสายพันธุ์แรกกันเลยครับก็คือ Coronation Sussex นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ น้องไก่นะครับตอนรุ่นอายุเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะครับ เราก็สามารถเลี้ยงอยู่ในกรงแบบนี้ได้นะครับโดยวัสดุรองพื้นก็คือแกลบ เมื่อโตมานะครับก็จะมีขนที่ชัดเจนที่สร้อยคอนะครับเอาจะมีสีเทานะครับ แล้วก็หรือว่าสีลาเวนเดอร์นั่นเอง ยังไงครับน่ารักมากเลย อันนี้ก็เริ่มโตเป็นสาวแล้วนะครับ เมื่อโตเต็มวัยก็จะเป็นแบบนี้นะครับรูปร่างก็จะอ้วนท้วนนะครับผม ดูสร้อยคอนะครับชัดเจนเลยครับจะเอาเป็นสีเทาหรือสีลาเวนเดอร์นะครับ นี่ น่ารักมากนะครับจะเป็นไก่ทรงโครงสร้างใหญ่นะฮะ นะครับอันนี้ก็พ่อแม่พันธุ์อายุได้ปีกว่าสองปีแล้วนะครับผม ยังไงครับ น่ารักมากเลยแล้วก็ไข่ของเขานะครับก็จะเป็นไข่ที่มีลักษณะฟองใหญ่นะครับ ส่วนตระกูลสีนี้นะครับจะเป็นออกสีหวานแหววนะครับน่ารักนะครับ โดยตัวผู้นะครับเมื่อโตเต็มวัยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีสร้อยคอสี เทานะครับแล้วก็ปลายหางสีเทาด้วยนะครับ ส่วนตัวเมียก็อ้วนท้วนนะครับเหมาะสมกันมากเลย นะครับอันนี้ก็เป็น Coronation Sussex นะครับผมซึ่งเป็นสายพันธุ์จากอังกฤษนะครับ ซึ่งลำตัวจะค่อนข้างข้างใหญ่เลยนะครับผม เลี้ยงง่ายโตไวอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับก็คือไลท์ซักเช็คนะครับอันนี้ก็เป็นรุ่นเล็กนะครับก็จะมีสร้อยคอสีดำเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อโตเป็นสาวนะครับก็จะเริ่มเห็นขนชัดเจนนะครับที่สร้อยคอสีดำหางสีดำแล้วก็ปลายปีกสีดำนะครับ โตเป็นสาวขึ้นนะครับก็จะสวยงดงามนะครับผม ว้าวสวยมากเลย นะครับก็จะเป็นไก่สายพันธุ์หนึ่งที่ผมชื่นชอบนะครับแล้วก็น่ารักสุดๆใครเห็นก็ชอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัวผู้นะครับก็รูปร่างกำยำนะครับผม นี่ เมื่อเป็นสาวแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับเข้าสู่แม่พันธุ์นะครับผม โดยแม่พันธุ์ก็จะสวยมากเลยครับ เป็นแบบนี้เลย สุดยอดเลยครับ นี่ครับผม แล้วก็ตัวผู้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะโครงสร้างใหญ่แบบนี้เลย ว้าว สุดยอดเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าไก่ไลท์ซัสเซ็กซ์นะครับผม ก็เป็นสายพันธุ์จากอังกฤษเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นไก่ที่น่ารักนะครับ เหมาะเลี้ยงในครัวเรือนนะครับผม หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถติดตามเพิ่มเติมได้ที่ทางเพจนะครับ คำเงินฟาร์ม หรือติดตามทางไลน์นะครับผม